ตอบคำถามสำหรับ ดรีม125 ลูก 57 มิลนะครับ ชักเดิมนะครับ เติม E20 นะครับ ตัวสเปคนี้สามารถใช้ได้กับตัวเวฟ125 ด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับสเปคเดิมของเวฟของ ดรีม125 ตัวนี้คือลูกขนาด 52.4 มิลนะครับ ชักเดิมอยู่ที่ 57.9 มิลนะครับ cc ปริมาตรของกระบอกสูบอยู่ที่ 124.8 cc นะครับ ซึ่งอัตราส่วนการอัดเดิมจากโรงงานอยู่ที่ 9.3 ต่อ 1 นะครับ คำนวณ cc เบ้าฝาย้อนกลับจะได้ 15.04 cc นะครับ ลูกใหม่ที่จะใช้คือลูกขนาด 57 มิลนะครับ ปริมาตร ดูดใหม่นะครับ จะได้เท่ากับ 3.14 คูณ 57 คูณ 57 คูณ 57.9 หารด้วย 4,000 นะครับ ได้ปริมาตรมาอยู่ที่ 147.67 cc นะครับ อัตราส่วนการอัดใหม่นะครับ ก็ 117.67 บวกด้วย 15.04 หารด้วย 15.04 ได้ 10.82 ต่อ 1 นะครับ แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมัน 95 ขึ้นไปนะครับ ไม่แนะนำให้เป็น 91 นะครับ แต่ว่าในการ เช็ค cc เบ้าฝาควรจะประกอบเครื่องให้เรียบร้อยและเช็ค cc เบ้าฝาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าค่าที่คำนวณได้เนี่ย มาใช้กับลูกใหม่อาจจะไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าเราต้องการเลือกใช้น้ำมัน 95 และต้องการใช้อัตราส่วนการอัดเป็น 11 ต่อ 1 เนี่ยให้ทำ cc เบ้าฝาเป็น 14.77 cc นะครับ ถ้าเป็น e20 แนะนำถ้าเกิด เลือกอัตราส่วนการอัดเป็น 12 ต่อ 1 เนี่ยแนะนำให้ทำ cc เบ้าฝาเป็น 13.42 cc นะครับ ถ้าเป็น e85 เลือกอัตราส่วนการอัดเป็น 13 ต่อ 1 นะครับ แนะนำให้ทำ cc เบ้าฝาเป็น 12.30 cc นะครับ